เราไม่จำเป็นต้องเดินตามรถไถเดินตามแล้วนะต่อไปรถไถเดินตามก็จะปรับมาเป็นการนั่งขับแบบนี้เลยนะครับ หลายจุดนะครับที่ให้มันตอบโจทย์ขึ้นกว่าเดิมนะครับโดยเฉพาะ การเสริมอุปกรณ์เข้าไปนะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณทุ่งนานะครับ ก็พาท่านผู้ชมมารีวิว ผลงาน ชิ้นล่าสุดนะครับที่ ออกแบบเพื่อใช้กับรถไถเดินตามนะครับปกติแล้วเรา เคยเห็นรถไถ ใช้งานเราก็ต้องใช้เป็นแบบเดินตามนะครับสำหรับรถไถรุ่นเก่านะครับซึ่งวันนี้เราปรับ เปลี่ยนมา ให้สามารถที่จะนั่งขับแล้วก็ไถนาได้เหมือนกับ รถไถใหญ่เลยนะครับซึ่งก็เป็นการออกแบบ ผลงาน ชิ้นใหม่ของ ช่างดีของเรานะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ทางช่างได้ให้ชื่อว่าเป็น น้องฟ้าเอวอ่อนนะครับซึ่งลักษณะการทำงานของเจ้าตัวนี้คล้ายๆกับ เทรลเลอร์รถไถนะครับแต่ว่าเป็นการออกแบบสำหรับใช้สำหรับการนั่งขับอย่างเดียวนะครับผมซึ่งลูกเล่นต่างๆก็มีรายละเอียด เยอะพอสมควรนะครับวันนี้เราจะมารีวิวให้ดูว่าแต่ละจุดนะครับ ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการขับกันก่อนนะครับ สำหรับการสตาร์ทเครื่องก็ยังเป็นการสตาร์ทเครื่องแบบเดิมๆนะครับผม เหมือนรถไถตัวเดิมนะครับสำหรับรุ่นนี้ใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็จอดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งานนะครับ ลูกค้าต้องการที่จะปรับเปลี่ยนมาใช้ก็เลยให้ ทางช่างของเราไป ออกแบบนะครับ เพื่อที่จะเอารถไถรุ่นเก่ามา modify ใหม่นะครับประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับดีกว่าเอาไปเก็บไว้ไม่ใช้งานเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วแหละครับ อันนี้ช่างกำลัง ทดลองขับให้ดูนะครับว่า ในการใช้งานจริงนั้น มันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวนี้ออกแบบมาโดยใช้เศษเหล็กเหลือใช้นะครับท่านผู้ชมก็ จะมีเหล็กใหม่บ้างนะครับใช้จากตัวเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อที่เป็น ตัว เหล็กครอบไอ้ล้อเหล็กเก่าของรถไถเดินตามนะครับเราก็มาปรับใช้เป็น เติม เหล็กก้านล้อเข้าไปนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับผม อ่า สำหรับตัวบีบเลี้ยวนะครับ สังเกตนะครับว่าปกติแล้วในตัวที่เราใช้บีบเลี้ยวสมัยก่อนนะครับ เราจะใช้มือนะครับ อันนี้เราออกแบบมาเพื่อการใช้เท้าด้วยนะครับ ผมก็คือใช้ได้ทั้งสองสองแบบเลยก็คือใช้มือก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกเราอยากจะใช้เท้าในการที่จะเหยียบเพื่อให้รถนั้นบีบเลี้ยวออกซ้ายขวาได้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะครับ อันนี้เราออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สะดวกขึ้นนะครับ สำหรับเกียร์แล้วก็ เบรกต่างๆยังเป็นตัวเก่าอยู่นะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับ ผมเราออกแบบเฉพาะในส่วนของตัวนั่งขับตรงนี้นะครับ ส่วนผานก็คือผานเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการใช้งาน เห็นไหมว่ามันสะดวกสบายกว่าสมัยก่อนนะครับ เพราะเราไม่ต้องเดินตามรถไถแล้วนะครับ เราแค่นั่งแล้วก็บังคับรถไถ ให้รถไถทำงานเหมือนกับ สมัยก่อน แต่ว่าเราแค่ มานั่งใน ไอตัวเก้าอี้นั่งขับตรงนี้นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าที่นั่งนั่งขับนะครับ สังเกตไหมครับว่าเหมือนที่ผมได้บอกไปเมื่อต้นต้นคลิปนะครับ ว่าดินค่อนข้างแข็งนะครับ วันนี้เราอาจจะไม่ได้ดูการไถนาแบบจริงๆครับ แต่ว่าเรามาทดลองแค่การใช้ ตัวรถไถกับตัวนั่งขับครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับ ช่วงที่ มีฝนตกเราจะมาลองไถนากันดูแบบจริงๆจังๆดูนะครับผม แต่วันนี้เราจะมารีวิวให้ ทุกท่านดูก่อนนะครับ ว่าเวลาที่เรามาใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างครับผม แต่ตอนนี้ก็ใช้การบีบเลี้ยวนะครับ สังเกตนะว่าเราเหยียบแทนใช้มือนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ให้บีบเลี้ยวมาทางนี้ดูนะครับเนี่ยฮะ เราเหยียบแล้วก็รถไถมันก็จะ เลี้ยวเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มือเห็นไหมครับว่าเราไม่ได้ใช้มือในการบีบเลี้ยวเลยนะ ใช้งานได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ครับผมเมื่อกี้ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าการใช้รถไถ สมัยก่อนนะครับ กับ เสริมตัวนี้เข้าไปนะครับ มันมีความแตกต่างกันในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเดินตามรถไถเดินตามแล้วนะต่อไปรถไถ เดินตามก็จะปรับมาเป็นการนั่งขับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าไอตัว นั่งขับตัวนี้นะครับ มันจะมีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างนะครับ ผมเห็นแล้ว มันน่าสนใจนะครับ ซึ่ง ช่างออกแบบมาเพื่อที่จะ แก้ปัญหาแล้วก็ปรับ หลายจุดนะครับ ที่ให้มันตอบโจทย์ขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะ การเสริมอุปกรณ์เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหมือน ถ้าพูดถึงในเรื่องของสรีระนะครับ ก็เปรียบเสมือนเอวนะครับ ตัวนี้ที่เราตั้งชื่อเป็นน้องฟ้าก็คือสีฟ้าเนาะครับผมส่วนตัวเนี้ย ทางช่างบอกว่ามันเป็นเอวอ่อนนะครับ เอวอ่อนหมายความว่ามันสามารถที่จะโยกซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ
แล้วขึ้นด้านด้านนี้ก็ได้
ดูนะครับจะสาธิตให้ดูนะครับ
ด้านด้านนี้ก็ได้ด้วย
นี่นะครับ นอกจากจะบิดซ้ายบิดขวาแล้วมันสามารถที่จะ
เอียงซ้ายเอียงขวา
เอียงซ้ายเอียงขวาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อที่จะให้รับกับสภาพของพื้นที่นะครับ เวลาเราไถนาจริงเนี่ย พื้นที่ดินเราไม่ได้เรียบเหมือนกับพื้นปูนนะครับผม เวลาเรา ขับไปเจอดินที่มันมีความต่างระดับรถตัวนี้ก็สามารถที่จะ พลิกซ้ายขวาได้ตามจังหวะของ พื้นที่เลยนะครับ นี่คือข้อดีของการ ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับผม น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับ เห็นไหมฮะว่าคนเดียวสามารถยกได้นะครับ
ประมาณประมาณสิบห้ากิโล สิบห้าสิบห้าโล
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ โลเนาะไม่ประมาณนี้นะ
ไม่ไม่ไม่ถึงยี่สิบไม่ถึงยี่สิบช่างมันสิบห้า
ไม่ถึงยี่สิบครับผม น้ำหนักเบาครับ แต่เห็นไหมฮะว่าใช้งานแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมือนแข็งแกร่งอยู่นะครับ อันนี้คือตัว นั่งขับนะครับ เรามาดูนะครับว่า
ดูดูเหมือนก็ได้อ่ะดูดู
เอามาดูล้อก่อนอ่าเดี๋ยวช่างจะแนะนำนะครับ ว่าล้อตัวนี้คืออะไรนะครับมันเป็น
ขอบขอบขอบเหล็กเก่ามัน
นี่นะครับรถไถเดินตามสมัยก่อนเขาจะมีอ่า
ขอบล้อเหล็กขอบล้อ ขอบล้อเหล็กเนี่ย
ล้อล้อเหล็กเนาะ
อ่ะ
ซึ่งในขอในล้อเหล็กเนี่ยมันจะมี
ขอบ
อ่าขอบของมันนะครับ ตัวนี้เราดึงขอบออกมานะครับ แล้วก็ทำการเสริมก้านล้อขึ้นไปนะครับ โดยใช้เหล็กข้ออ้อยเนาะสัก กี่เส้นดีสามสี่เส้นนะครับ
เหล็กเหล็กแป๊บ
แล้วก็เสริมด้วยเหล็กแป๊บอีกสี่เส้นเหมือนกันนะครับ เป็นแปดเส้นเหมือนกับล้อแม็กแปดแฉกเนาะครับ ส่วนดุมนี้เราก็ออกแบบเองนะครับ ผม
ลุงเอง
กลึงเองทำเองนะครับตัวนี้
ใช้ลูกปืนหกสองศูนย์สี่
ก็ใช้ลูกปืนหกสองศูนย์สี่แล้วก็เนี่ยครับ ทั้งสองทั้งสองข้างนะครับ ใช้เหล็กที่ได้มาจาก รถไถ เพราะฉะนั้นวงของเขาทั้งสองข้างเนี่ยจะเท่ากันเลยนะครับ ส่วนตัวนั่งขับนะครับ นี่ออกแบบง่ายๆมากนะครับ เป็นการใช้
หนักเบาๆ
เหล็กกล่องธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้ ใช้ตัวเหล็กหนาอะไรนะครับ เราก็ต้องการแค่เป็นที่นั่งให้กับ คนขับแค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่พักเท้านะครับผม ซึ่งที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ ตอนที่เราใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้นี่เลยครับผม ตัวนี้คือเป็นตัวใหม่ที่ทางช่างเองออกแบบให้เป็นตัวบีบเลี้ยวที่ จากปกติใช้มือนะครับ นี่เอา ปรับมาใช้ทั้งมือและก็ขาด้วยนะนี่นะครับ ตัวบีบเลี้ยวเก่า คือเราใช้มือในการบีบนะครับ แล้วก็เลี้ยว
ถ้าถ้าใช้มือมันจะไม่ได้ตอนตอนบีบเลี้ยวอย่างนี้มือมันจะไม่ถึงไม่ถึงยื้อมือเออมือมือมือมันจะไม่ถึงฝั่งนู้น
อ๋อ ครับ
เอามาดูตัวนี้
อันนี้นี่
เออถ้าบีบเลี้ยว
ครับ
ถ้าเรามาอยู่ฝั่งนี้เราจะบีบบีบเลี้ยว มือไม่ถึงนะ
เพราะว่าเราไม่ได้เดินตามใช่ไหม
เออไม่ได้เดินตาม
อ่าเข้าใจแล้วครับผมนี่ครับ
เข้าใจไหม
ปกติคือเวลาเราเดินตามเนี่ยรถไถมันจะอยู่กับมือเราทั้งสองสองฝั่งเลยเนาะเวลาเราจะเลี้ยวเราก็จะเดินตามนะครับแต่พอมาต้องมานั่งขับอย่างนี้นะครับผมขาของเรา กับตัวของเรามันจะมันจะถูกแยกออกจากตัวอ่า เขาเรียกว่าตัวบีบเลี้ยวนะครับเพราะฉะนั้น
มือไม่ถึง
อ่าเพราะฉะนั้นทางช่างก็เลยแก้ปัญหาในจุดนี้ก็คือโดยการแยกตัวบีบเลี้ยวให้สามารถที่จะใช้ขาได้โดยที่เราไม่ต้องลงจากรถนะปกตินะเวลาเราอ่าถ้าถ้าใครเคยขับรถไถเดินตามนะครับเวลาเราเราจะเลี้ยวเนี่ยเราจะต้องลงจากเทรลเลอร์ลงจากที่นั่งนะแล้วก็เดินออกมาเพื่อที่จะบีบเลี้ยวไปไปอ่าตามที่เราต้องการเนาะแต่ตัวนี้นะครับ จุดที่เราแก้ไขปัญหานี่เราแก้ปัญหาได้นะครับหลังจากที่เราใช้ตัวบีบเลี้ยวด้วยขานะครับเราไม่จำเป็นต้องลงจากรถไถเลยนะครับแค่เราเหยียบปุ๊บรถไถจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเรานั่งอยู่ที่เดิมเลยนี่นี่นี่คือตัวที่เราอ่าปรับมาใช้ใหม่ใช่ไหมครับผมนี่คือตัวตัวใหม่เลยเราออกแบบตามตามจุดที่เราคิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะตอบโจทย์ได้นะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับเหยียบที่นู่น ที่มือเนี่ยมันก็จะบีบด้วยเพราะว่ามันมันพ่วงกันนะครับมันจะเป็นตัวระบบกลไกเดียวกันกับตัวบีบเลี้ยวเลยนะครับ โอเคอันนี้คือ
ไปดูตรงนั้นตรงตรงตรงมันดึงตรงดึงมาตรงตรงมันดึงตรงนู้นสายสายสายตรงสายไปจุด
ตัวบีบเลี้ยว จุดตรงไหนนะฮะ
ตรงตรงสายนี้ไปไปดึง
อ๋ออ๋อนี่นะอ๋อนี่นี่ครับผมอันนี้คือตัวบีบเลี้ยวเก่านะครับเราเรามาทำตัวที่พ่วงนะครับให้เป็น
อ่า ไปเชื่อมกับสายสายเก่า
ตัวเชื่อมนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้คือตัวบีบเลี้ยวเก่ามันจะเป็นก้านเหล็กมาที่บริเวณตัวบีบด้วยมือนะครับผม ซึ่ง หลังจากที่เรา modify ใหม่นะครับนี่นะครับเราปรับเป็นสายคล้ายๆกับ สายคันเร่งเนาะ
สาย
คล้ายๆสายคลัตช์เนาะโอเคใช้
สาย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 คาด อืม สายคาดของสยาม
ครับนี่นี่คือการออกแบบที่เราเอามาปรับใช้กับตัวเหยียบบีบเลี้ยวตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ช่างแนะนำว่ามันมันแตกต่างจาก ตัวอื่นยังไงนะครับ ผมก็ยัง <laughs> ยังยังไม่สามารถที่จะตอบได้หมดเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามกับช่างเองเลยนะครับ สำหรับบริเวณตรงนี้ได้แนะนำไปแล้วก็คือตัวที่จะเป็นเหมือนกับอ่า เหมือนเอวของคนเนาะครับมันจะเป็นตัวเชื่อมนะครับ ระหว่างอ่ารอยต่อของก้านอันนี้เขาเรียกแขนใช่ไหมครับ
แขนไอ้แขนล่าง
ตัวนี้เขาเรียกแขน แขนลากนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมนะครับซึ่งในส่วนของตัวเชื่อมเนี่ยมันจะมีตัวนี้เรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อก
เดือยล็อกนะครับ
เดี๋ยวล็อกเอว
เดือยล็อกเอวนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวนี้ก่อน
อ่าไม่ไม่ไม่เอวมันมันมันสายได้หรือมันดิ้นดิ้นดิ้นมากสายสายเยอะนะ
อ๋อครับผม อ่าตัวล็อกเอวเดือยเดือยตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะล็อกได้
ตอนตอนเราเราไถทางตรงไง
ครับ
เออขึ้น
ล็อกได้หมายความว่าเมื่อเราล็อกตัวนี้นะครับผมตัวของอ่าที่นั่งลากตรงนี้มันจะไม่มีการส่ายซ้ายขวาเหมือนที่อ่าถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะครับมันก็จะ
ตรง
ตรงไปเลยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะอ่าบิดซ้ายขวาได้เลยนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาเดือยลงนะครับเอาเดือยลงนะครับในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ก็จะทำงานอิสระนะครับมันก็จะสามารถที่จะ
แต่
เหมือนที่เหมือนที่บอกนะ
แต่เวลามันหนักมากๆมันจะมันจะปลดเองมัน
อ๋อเราตั้งตั้งให้มันสามารถปลดเองได้ด้วย
มัน โหลดเองเพราะว่ามันเป็นสปริงล็อก
ครับผมนี่นี่คือวิธีการ
มันเหมาะกับการเดินเดินเดินตรงแล้วก็ถอย
ของของตัวนี้ อ๋อครับผม
เวลาถอยอย่าให้ในตัวนี้มันทับ
ครับนี่นะครับเดือยเดือยล็อกก็คือเวลาที่เราถอยหลังเนี่ยปกติถ้าไม่มีตัวล็อกเราจะ
ตัวนี้มันจะทับ
ถอยแล้วตัวนี้มันจะจะบิดออกข้างเนาะ
มันที่ออกข้างอ่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาถอยเนี่ยครับเราก็จะใช้การล็อกด้วยเดือยตัวนี้ก่อนนะครับเราก็สามารถถอยโดยที่ลำของ อ่าที่นั่งขับของเราก็ยังคงตั้งตรงถอยอยู่ได้นะครับเนี่ยนี่คือการอ่าปรับเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับเราเราก็จะสามารถ
ตั้งตรงไปอ่ะ
อ่าแก้ปัญหาการถอยหลังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
และตัวนี้อ่ะ
อ่าตัวต่อมาครับผม
ปลอกปลอกสวมตัวนี้
ตัวต่อมาอันนี้เขาเรียกว่าปลอกสวม
ปลอกสวมให้ยกระดับได้สูงต่ำให้ปรับตัวนี้ให้สูงต่ำได้ตามต้องการนะ
อ่า อ๋อโอเคครับผม
มีมีสามระดับนี่นี่กลางกลาง
นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือปลอกสวมนะครับ
นี่ปลอก
ซึ่งในปลอกสวมเนี่ยมันจะมีน็อตตัวตั้งระดับตัวนี้นะครับ
เป็นสลักเป็นสลักอ่ะ
ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นก้านเลื่อนที่สามารถยกขึ้น หรือลดลงได้ขึ้นอยู่กับระดับที่เราต้องการที่จะตั้งนะครับเพื่อให้ตัวรถไถนั้นมันอยู่ในระดับการนั่งขับที่มันเหมาะสม
ถอยลง ถ้ามันตั้งไม่ได้มันจะเชิดบางทีมันก็ต่ำอย่างนี้บางทีมันก็
ครับ อ่า อ๋อครับผมนี่เนี่ยฮะ
ต่ำลงมา มันไม่ดูไม่สวยนะ
ถ้าเราไม่สามารถตั้งได้เนี่ยบางบางบางจังหวะ
บางทีมันดูไม่สวยนะไม่เหมาะกับ
มันอาจจะ ยกสูงเกินไปใช่ไหมฮะ
บางคน มันสูงเกินไป
อ๋อนี่นะครับคือเราตั้งมาสำหรับสามารถปรับระดับได้นะครับอันนี้
ให้มันอยู่ระนาบกับพื้นอย่างเงี้ยมันจะสวยดูสวยกว่า
อืมครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นสปริงครับเดี๋ยวเราจะมาถามช่างว่าสปริงตัวนี้มันใช้ใช้ทำอะไรนะครับอันนี้เป็นสปริงเอาไว้สำหรับ
กันกันสะบัดกันตัวนี้เราสะบัดเวลาวิ่งมันจะได้นิ่งนิ่งเวลามันเดินวิ่งไปเนี่ยมันจะดินมันขรุขระอย่างนี้นะมันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นก้อนดินนี่มันจะมันจะสายมากมันจะสายอย่างนี้นะ
อ๋อครับผม อืม
สายไปสายมาแล้วตัวนี้มันช่วย ช่วยช่วยได้ไม่ให้มันสายเยอะนะสายมากนะ
อ๋อครับครับ
เพราะมันจะมันจะดึงตัวนี้เข้าศูนย์กลางอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลย
ส สปริงตัวนี้คือ
เออมันจะดึงมันจะดึง ดึงเอวเข้าที่กลางศูนย์กลาง
อ๋อครับ
อ่าเดี๋ยว เออมันมันจะดึง
ก็คือเหมือนกับตัวประคองใช่ไหมฮะ
เออตัวประคอง
ตัวประคองไม่ให้ตัวเอวตัวนี้มันทำงานอิสระเกินไปนะครับ
มันมันสะบัดไปสะบัดมา
ครับผม
ปรับแข็งอ่อนได้ตรงนี้นะ
อืม
ดูตรงนี้
ถ้าพูดง่ายๆครับถ้าเปรียบเทียบของรถมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนโช้คอัพ
มอไซค์ตัวกันสะบัดกันสะบัดไม่ใช่กันสะบัดกันสะบัดอ่ากันกันสะบัดนะ
ตัวกันสะบัดอ๋อเป็นตัวกันสะบัดเหมือนมอเตอร์ไซค์โอเค
กันสะบัดแล้วก็ช่วยในการถอยได้ดีอีก
อืมอืมอืม
ดึงมันจะดึงไว้ข้างในศูนย์
อ๋อครับผมอันนี้คือ
เออมัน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 จะดึงเข้าศูนย์มันจะดึงเข้าศูนย์กลางนี่ เดี๋ยวมันจะดึงไปอย่างนี้มันจะไม่พับ
อ๋อครับครับครับเนี่ยครับตัวนี้คือ ตัวที่จะช่วยในเรื่องของการกันสะบัดด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่จะคอย ดึงให้ตัวอ่าที่นั่ง
เรา
ขับตรงเนี้ยนะมันเข้าเข้าที่เข้าทางได้อย่างแบบ เร็วขึ้นเนาะใช่ไหมครับ
แต่แต่แต่ตัวนี้เวลาตรงก่อนเนี่ยมันถึงจะล็อก มีรูล็อกถ้ามัน
อ๋อครับครับ
รถตั้งหลักตั้งลำนี่ตรงแล้วมันถึงล็อกล็อกได้
ครับ ไอตัวเดือยล็อกตัวนี้ต้องต้องตั้งตรงเท่านั้นเนาะ
อ่าเดินล็อก ตั้งตรงมันจะเข้าล็อก
อ๋อครับผมเพราะว่าตัวล็อกมันจำเป็นจะต้องมี
มีมีมีรู
มีแนว
มีปุ่มปุ่มล็อกข้างใน
อ๋อครับครับครับ
มีลูกปืนล็อก
อ๋อในกรณีที่เราอ่าตัวนี้มันบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยเราจะใช้เดือยล็อกล็อกให้มันอยู่ไม่ได้เนาะ ครับ โอเคนี่ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาหลังจากที่เรา อ่า
แต่ตอนนั้นดูแล้ว
ผ่านสปริงมาแล้วนะครับเราก็จะไปเจอสปริงอีกตัวหนึ่งสำหรับตัวนี้ ช่างออกแบบมาเพื่อป้องกัน
รถมันยกมันทิ่มไปข้างหน้ามันหนักไปแล้วลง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 ที่ลาดชันนะ
อ๋อ
หัวมันจะทิ่มไปข้างหน้านี่
ครับ
หัวมันจะทิ่มไปไป
อ่าเดี๋ยวดูหลักการทำงานนะครับ
ไปเยอะไง
ตัวสปริงตัวนี้นะครับถ้าสังเกตดีๆมันจะมีแกนอยู่ข้างในซึ่งจะเป็นแท่งเหล็กกลมนะครับที่เอาไว้ในเรื่องของ
แต่มีเป็นตัวช่วยตัวช่วย มี แก ให้ดันให้ดันตรงนี้
อ่าการค้ำตัวตัวตัวก้าน แขนตัวนี้นะครับในกรณีที่รถมันอ่ากดหัวลงไปนะครับตัวก้านแขนของเรามันจะยกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ตัวสปริงแล้วก็แท่งแท่งกันกระแทกตัวนี้มันจะช่วยประคองนะครับไม่ให้ เกิดการกระแทกแรงเกินไปนะครับผม
ปรับปรับน็อตนี้ได้ให้ให้สูงต่ำตามต้องการ
อ๋อครับผมแล้วก็เนี่ยสามารถปรับได้ด้วยนะครับว่าจะให้รถนั้น ยกหัวขึ้นสูงขึ้นขนาดไหนก็ได้นะครับนี่นะเนี่ยในกรณีที่
เออ ถ้าถอยน็อตอีกมันก็ออกไปอีก
รถมันยก
หรือจะเอาเข้ามาขนาดนี้ก็ได้
อ่าอันนี้เข้าใจหลักการทำงานแล้วนะครับแล้วมาดูตัวต่อมาอันนี้โซ่นะครับโซ่
มัน
โซ่นี่เอาไว้ทำอะไรฮะ
ป้องกัน ที่ป้องกันมันกดตัวนี้ลงเยอะ เวลาเดินเดินเปล่า
อ๋อ อ่าลองทำให้ดูก่อน
เอานี่นี่นี่นะ
อันนี้โซ่
ถ้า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 ไม่ช่วยอย่าให้ตัวนี้มันทางเยอะมันกดอย่าให้มันกดแขนตัวนี้เยอะนะ
อ๋อ
มันจำกัดมันจำกัดไม่ได้
เดี๋ยวเราจะลองล็อกดูนะครับว่าถ้าใช้โซ่แล้ว
เอาไว้ห่าง ต้องการแล้วต้องการขนาดห่างกดลงขนาดนี้ก็ต้องการขนาดนี้ ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เออนี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดู โซ่นี้เอาไว้สำหรับล็อกล็อกไม่ให้
ล็อก
คอมันเชิดเกินขึ้นสูงเกินไปใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ให้มันกดกดกดตัวนี้
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วครับครับ
ไม่ให้มันกดเออ
เห็นไหมครับว่า
มันจะไม่กด
อ่าโซ่ตัวนี้มันจะช่วยรั้งไม่ให้ตัวอ่าแขนของรถไถนะครับกดตัวที่นั่งขับลงแรงเกินไปเนาะซึ่งจะใช้โซ่ในการที่จะล็อกระดับ
เราก็ดับได้
เราก็จะช่วยป้องกันไม่ให้อ่า อ่าตัวตัวเนี้ยมันกดลงดินเนาะใช่ไหมฮะเราก็จะ
เสียหาย
save
มันจะตามปล่องเลยสูงต่ำกว่าตาม
อ๋อครับผมอันนี้อันนี้เราออกแบบมาจาก
ตามท่อตามท่อของโซ่
อ่าใช้โซ่เป็นตัวตั้งระดับเลยนะครับซึ่งแต่ละข้อก็จะสามารถตั้งระดับได้แต่ละระดับเลยใช่ไหมฮะ
ง่าย น่าแต่ระดับ ตัวนี้ตัวนี้ก็ทำไม่
อ๋อ อันนี้ทำแบบง่ายๆเลยครับเอาโซ่เป็นตัวตามระดับ
ง่ายง่ายง่าย และโซ่อีกอย่างหนึ่งก็ช่วยยก
เอ่อแล้วก็สามารถใช้งานในเรื่องของการอ่าตัวยกผาน
ยกยกผานเนี่ยเวลาเราถอยมันห้อยอย่างนี้แหละหรือเราเวลาจะเวลาจะเดินกลับบ้าน
เอ่อ ครับครับไอ้ลองทดสอบดู
เราก็
อันนี้คือประโยชน์ของโซ่นะฮะอีกตัวหนึ่งที่เอามาใช้งานก็คือเอาไว้
อ่า
อ๋อโอเค
อ่า
พูดง่ายๆคือใช้โซ่ในการที่จะมาแขวนตัวผานไถตัวนี้นะครับ
แขวน หรือเวลาเราจะถอยอะไรก็ได้อย่าให้มัน
เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานในเรื่องของการไถแล้วนะครับเราจะขับไป
หรือตอนเราจะถอยรถเหมือนกันเราไถเราทำงานเราถอยรถ
ทางปกติใช่ไหม
มันมันจะปัดออกข้างเหมือนกัน
อ๋อครับครับ อ๋อโอเคเนี่ยครับในกรณีที่เราติดผานตัวนี้มานะครับเวลาใช้งานน่ะ เราก็ถอดโซ่ตัวนี้ออกนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราจะเดินไปข้างหน้าหรือต้องการที่จะถอยหลังนะครับ อ่าผานตัวนี้มันจะจะสร้างปัญหาเรื่องของการสะบัดออกข้างเนาะในกรณีที่มันมีดิน
เพราะมันเก่ามันเก่าแล้วพวกสลักพวกอะไรมันหลวมพวกบูทมันหลวมหมดมันจะหย่อน
อ๋อครับผมผานมันจะไม่ยกตามปกติเนาะ ก็จะใช้โซ่ตัวนี้นะการที่จะมาแขวนยกช่วยนะครับเวลาเรา
เราถอย
ถอยเนี่ยผานมันก็จะไม่โดน
มันปัดออกข้างปัดออกข้างปัดออกข้าง
ดินดันออกข้างเนาะ อ๋อครับผมเข้าใจแล้วนี่แหละครับผมโดยรวมแล้วนะครับก็คือจริงๆเหมือนง่ายมากนะครับในการออกแบบอย่างที่เห็นครับอุปกรณ์แต่ละชิ้น
ครั้งแรก ครั้งแรก
มีไม่เยอะนะครับแต่ว่า เรามาลองทดสอบแล้วมันก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเนื่องจากบริเวณพื้นดินที่เรามาทดสอบตอนนี้นะครับนี่ครับ
มันไม่ตก
มันมันแข็งมากเพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับผมเดี๋ยวรออีกสักประมาณ เดือนกว่าๆนะครับจะมีฝนลงมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามดูนะครับว่ารถไถตัวนี้ใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม
มีอะไรอีก
สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวให้ให้ดูให้ทำความรู้จักกับตัวนี้ไปก่อนนะครับผม ยังไงในคลิปต่อไปในเรื่องการใช้งานจริงอ่ะเราจะ พาทุกท่านมารับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวนปุญญิสาด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ